น้องปีใหม่ลูกสาวคนเก่งแม่แอฟแปลงโฉมต้อนรับสงกรานต์โตเป็นสาวแล้วเลยค่ะ ต้องบอกว่าเผลอแป๊บเดียวสาวน้อยของเราเนี่ยอยู่ในวัยที่กำลังน่ารักเลยนะคะ ล่าสุดแม่แอฟเผยภาพของลูกสาวแปลงโฉมสวมใส่ชุดไทยต้อนรับวันสงกรานต์ค่ะ ซึ่งมาในชุดไทยสีทองเป็นกุลสตรีขั้นสุดเลย พร้อมกับมงกุฎน้อยๆเป็นเครื่องประดับค่ะ เห็นแล้วเนี่ยเข้ากันเข้ากันนะคะ ทางทีมงานก็เลยไม่พลาดแล้วค่ะ เก็บภาพความน่ารักของสาวน้อยมาฝากกันค่ะ เป็นอย่างไรมาชมกันเลยค่ะ